บริหารไปตรงไหนนี่
นครพนมอ๋ออยู่นู่นครับ
อ๋อ
วางไว้นู่น
ไม่ได้สแกน ไม่ต้องขนาดนั้น ทำ ธรรมดาปกติธรรมดาไปฮะ อันนี้
แล้วขอเป็นสักหน่อยเลยนะ
สาธุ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  อนุโมทนาสาธุเด้อหลวงพ่อเด้อ
นะครับผู้บริการ หนึ่งขอให้ฟ้าผ่า สองขอให้ธรณีสูบแบบมีสี่ออกเราก็ไม่อยากได้ ถ้าเราไปจับไปเอา เราก็เราตายใช่ไหมเราก็ไม่อยากได้ ทีนี้สมการที่เป็นประวัติเพราะเห็นแล้ว เยอะๆ ตอนแรกๆเราตามันก็จะเห็นมันก็ใจมันก็จะว่าตาดี แต่นี้ไม่เอา ใจไม่อยากได้
แต่ดูร่างกายหลวงตาแบบแข็งแรงมากเลยค่ะดูไม่เหนื่อย
นะ
ดูจากแบบ คือ ถ้าเป็นหนูหนูก็คง <laughs> ไม่ได้มานั่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือร่างกายหลวงตาแข็งแรงดูเหมือนไม่ได้เหมือนที่ธุดงค์แบบเหนื่อยๆอะค่ะสุขภาพดีมากเลยค่ะเพราะว่า
ร่างกายหลวงตาแข็งแรง
เดินมาหมดเท่าไหร่นะ20 กว่าโลเนาะ แข็งแรงมากอะ
หลวงตามีปัญหาเรื่องการฟังบ้างไหมคะ
ใช่น่าจะใช่
หลวงตามีปัญหาเรื่องการฟังใช่ไหมคะ
ใช้หูฟังใช่ไหมคะ
ใช้หูฟังตลอดใช่ไหม
ไม่ฟัง ถ้าไม่มีอันนี้เข้ามาดีนะ
อ๋อ
ที่การหู
ค่ะ
แต่ก่อนมันตอนแรกๆมันก็สบายตอนบวชแรกๆมันไม่ค่อยได้เป็นนะ พอเพราะว่าสังขารมันไม่เที่ยงมันก็เป็นไปนะ ก็เลยเป็น
ปีนี้หลวงตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ72 ปี
โอ้72
72ปียังหนุ่มอยู่พอเดินเดินไปแต่บางคนก็50-60ก็ไปไม่ได้นะ
หลวงตาธุดงค์มาทั่วประเทศหรือยังคะ
ภาคเหนือ8 ปีแล้วไปเหนือ
ภาคเหนือ8 ปีเหรอคะ
8 ปีแล้วนะ
ภาคใต้ธุดงค์มาหรือยังคะ
ภาคใต้ยังไม่ไปเลยภาคใต้ปีนี้เพิ่งมาภาคตะวันออก
โอ้โห อ๋อเพิ่งมาภาคตะวันออกใช่ไหมคะมีความตั้งใจจะไปภาคใต้ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่ ยังไม่ไปภาคใต้
อ๋อนี่มากันแล้ว
เอางั้นเดี๋ยวเราระวัง
อืม
ภาคใต้ ระยะทางก็ประมาณ2 กิโล
ค่ะ
อะไรอย่างนี้
แล้วหลวงตาไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย
นะ
หลวงตาไม่มีโรคประจำตัว
หลวงตามีโรคประจำตัวไหมคะ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
โรคประจำตัว
ใช่
ค่ะเบาหวานความดันมีไหมคะ
มีโรคเลือด น้อย โรคเลือดน้อย
โรคเลือดจางเหรอคะ
แล้วก็ เพิ่มเลือด2 ปีแล้วแต่ทีนี้กินยาประจำหมอบอกว่าต้องกินยา
อ๋อ
รักษาตลอดชีวิต
อืม
ยาบำรุงเลือด
แล้วหลวงตามาอย่างนี้มีใครตามหลวงตา
มีลูกศิษย์ตามมาไหมคะ
นะ
มีลูกศิษย์ตามมาด้วยไหมคะลูกศิษย์นะคะ
มีลูกศิษย์ตามมาไหมคะ ลูกศิษย์
รู้สึก
ใช่ค่ะมีตาม
ค่ะ
ไม่มีเพราะว่าเรามาก็มาคนเดียวไปก็ไปคนเดียว
มาด้วย อืม หลวงตาอายุเยอะ
ถูกไหม
ทำ
แล้ว
มีมันก็ทำตาม
อ๋อ
นั่นน่ะแต่มันได้เลย
เรามาแล้วก็มาคนเดียวแล้วก็ไปคนเดียวถ้าก็รู้ทำครับเรารู้คนเดียวคนอื่นไม่รู้